สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DT Touch เราก็กลับมาอยู่กันในเกมโปเกมอนซีรีส์ Quetzal Alpha กันอีกแล้ว เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกันต่อเลยนะ part ก่อนนี้เราก็ได้ชนะยิมของเมืองนี้ไปแล้วนะ ก่อนจะออกเดินทางก็ขอเปลี่ยนหน้าตาตัวละครด้วยนะทุกคน เบื่อหน้านี้แล้วนะ อยากได้หน้าใหม่บ้าง แต่ก่อนที่เราจะเปลี่ยนนั้นขอเลือกจักรยานไว้ด้วยนะทุกคน เราจะได้รู้นะว่าถ้าเปลี่ยนเป็นคนนี้จะปั่นจักรยานอะไรนะ ภาคนี้นี่การเล่นแต่ละตัวละครนี้นอกจากหน้าตาจะไม่เหมือนกันก็คือจักรยานก็จะไม่เหมือนกันนะ ยกเว้นพวกตัวละครที่เป็นตัวหลักๆอยู่แล้วนะ พวกตัวเอกอะไรแบบเนี้ยจะปั่นจักรยานธรรมดามากนะ แบบจักรยาน5 บาท10 บาทเลยนะ เฮ้ยคนนี้เฟี้ยวอยู่นะทุกคน เดี๋ยวเอาคนนี้แหละ ไม่ต้องเลือกเยอะเลยนี่ไงจักรยานเฟี้ยว เป็นวีลแชร์เฉยเลยนะทุกคนจักรยานไม่ต้องใช้เท้าปั่นด้วยใช้มือปั่น ด็อกเตอร์ออคิดนะ ข้างล่างก็เป็นบันไดนะ ดูเหมือนว่าเราต้องลงจากจักรยานนะ ปั่นได้ไม่ถึง3 วิ เดี๋ยวเราต้องเซตไว้ดีกว่า แป๊บหนึ่งผมขอลองก่อน ทำไมมันไม่มีตัวเลือกให้เราเซตเนี่ย แต่มันต้องเซตได้สิ เอ้า รอบนี้มีตัวเลือกให้ setting นะทุกคน แต่เมื่อกี้ไม่มี โอเค เรา setting เสร็จแล้วนี่นะ ได้แล้ว ทีนี้เรากดแค่ปุ่ม C เล็กมันก็จะมาเลยนะ จักรยาน เป็นจักรยานคนป่วยเลยนะ และใส่ชุดขาวแบบเป็นคุณหมอเลยนะ ดร.ออคริส อันนี้คือโปเกมอนที่หายตัวอยู่ เราก็ได้ไอเทมมาใน part ก่อนแล้วนะ ทำให้เราสามารถพบเจอได้โปเกมอน เฮ้ย เกโคกะ โปเกมอนตัวนี้ เคโรมัตสึนะทุกคน โปเกมอนที่วิวัฒนาการเป็นเกโคกะได้ เป็นกบเทพได้นะตัวนี้ อ้าว ได้เฉยนะทุกคน เราจับด้วยความรักนะ <laughs> ลูกเดียวได้เลย อย่างฟลุกนะทุกคนตรงนี้ โปเกบอลเราก็หมดแล้วเนี่ย ไม่ได้ซื้อตุนไว้เลย ตรงนี้ได้เป็น Shiny Stone ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะแถวนี้ โดนท้าสู้นะครับตรงนี้มี3ตัวเลย Shock Wave ไป โดนไป2 Shock Wave นะ นี่เราไม่ต้องใช้ร่างที่แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้เลยนะเนี่ย ตัวสุดท้ายแล้วนะ โอเค มีการมายิง Sting Shot ใส่เรานะ Hyper Potion นะทุกคน ตรงนี้นี่เจอไอเทมข้างบนนะ อาจจะเป็นหินเมกาก็ได้นะ เอ้ยแต่ว่าซีรีส์นี้เราไม่เคยเจอหินเมกาแบบข้างทางนะ นี่ที่เราได้มาแต่ละอันก็คือแบบได้จากการชนะยิมหมดเลย ตรงนี้พวกทีมอควากำลังประชุมอะไรกันอยู่นะ เหมือนว่าจะไปสถานที่สถานที่หนึ่งนะ ตามที่มันเอ่ยมาเลย เดี๋ยวเราก็ต้องตามไปนะตรงนี้ เราตามไปได้เลยนะเนี่ย แต่เดี๋ยวผมขอไป save จุดก่อน ไป save จุดที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน เรามาถึงเมืองใหม่แล้วนะเนี่ย ฮิวเรียบร้อยนะทุกคน เจอคู่แข่งดักอยู่นะ ตอนแรกกะจะมาซื้อโปเกมอนในร้านค้าสักหน่อยนะ เพราะว่าเมืองนี้มันเป็นร้านค้าใหญ่นะ วิวัฒนาการเมกาไปเลยนะ ตามด้วย Shock Wave ทีเดียวจอดนะ เรียนท่าใหม่ได้นะครับเดโอโร ไม่เรียนดีกว่านะ ท่านี้ไม่มี power นะ เปลี่ยนโปเกมอนนะครับ เพราะว่าตัวต่อไปของฝั่งนู้นจะเป็นโปเกมอนประเภทหญ้า Flamethrower นะ โดนไป2ทีร่วง เรียนท่าใหม่ได้อีกแล้ว แต่เราก็ไม่เรียนเหมือนเดิมนะ เปลี่ยนโปเกมอนอีกทีหนึ่ง เป็นไง เราเปลี่ยนมาดักหมดเลย ส่งหญ้ามาก็เจอไฟ ส่งน้ำมาก็เจอหญ้านะ รอบนี้เราเอาเป็นเมกาเราออกไปดีกว่านะ Thunder Wave ไปด้วยนะ ทำให้ติดชา ฝั่งนู้นก็เมกาบาชาเคนนะ โดนไป2ทีร่วงเลยนะ เราค่อนข้างจะจำโปเกมอนของคู่แข่งเราได้นะ เจอกันค่อนข้างบ่อย เจอตั้งแต่ทั้งโปเกมอนเราแล้วก็โปเกมอนเขายังไม่ค่อยวิวัฒนาการเลยนะ ยังเป็นร่างแรกๆอยู่เลย โปเกมอนเมกาเราก็ร่วงไปแล้วนะตอนนี้ น้ำแข็งก็ต้องเจอไฟ โอเคเรียบร้อยไปนะ ตัวนี้ไฟไม่ค่อยเข้าเลยฮะ เราติดช้าด้วย แต่ว่าฝั่งนู้น HP เหลืองแล้วนะ ติดช้าทั้งคู่เลยนะทีนี้ โอเคเรียบร้อย โปเกมอนเราวิวัฒนาการนะทุกคน ถ้าร่างนี้วิวัฒนาการก็จะเป็นร่างสุดท้ายแล้วนะ จากเคอเรียกลายเป็นเซอร์ไนท์ เรียนท่าใหม่ได้ ท่านี้จะค่อนข้างโอเคเลย เราควรเรียนนะ แต่ท่าที่ผมจะไม่เอาออกก็คือไฮโปโนซิสนะ ต้องเก็บไว้ พวกท่าติดสถานะอะไรต่างๆนี่มันช่วยเราพลิกเกมได้เยอะนะ ติดชาติดหลับอะไรพวกนี้ โดยส่วนตัวแล้วผมค่อนข้างชอบใช้นะ ไว้พลิกสถานการณ์ เราจับเคโรมัตสึมาได้นะ เดี๋ยวเราจะเอามาใช้ ไอ้กดผิดทุกคน เคโรมัตสึนี่จะมีประเภทน้ำนะ ร่างสุดท้ายถ้าผมจำไม่ผิดจะมีความมืดด้วยนะ ผมก็เลยเอาสลับกับแบ็กกี้นะ เพราะว่าแบ็กกี้ก็มีแค่ประเภทความมืดประเภทเดียว เข้ามาช้อปปิ้งกันนะทุกคน เราต้องใช้เงินบ้างแล้วล่ะ อันนี้จะเป็นพวกยาต่างๆนะ ยากับ repel คนนี้จะขายเป็นพวกโปเกบอล แต่ราคามันจะค่อนข้างแพงอ่ะผมขอเอาเป็นโปเกบอลก็พอนะลูกละ200เน้นปริมาณนะไม่เน้นคุณภาพ <laughs> ถ้าเป็นเกตบอลนี้ลูกละ800เลยนะ ถ้าเทียบเป็นโปเกบอลก็เท่ากับโปเกบอล4ลูกได้อันต้าบอล1ลูกนะ เราไปใช้ดวงช่วยดีกว่านะในการจับโปเกมอน อันนี้เดี๋ยวซื้อยาตุนไปบ้างนะ สัก50นะ เผื่อพวกโปเกมอนตัวแบกของเราจะพลาดท่านะเพราะว่าเวลาผมเล่นเนี่ยผมจะเอาตัวหลักประมาณ4ตัวนะส่วนอีก2ตัวจะเป็นตัวที่แบบเอามาปั้นนะแค่อยู่ในปาร์ตี้ก็ได้เลเวลแล้วนะเพราะว่ามันเป็นการแชร์เวลทั้งตี้ขอปั่นจักรยานดีกว่านะตรงนี้เรียกว่าจักรยานได้หรือเปล่านะมันเป็นวีลแชร์นะวีลแชร์ที่ยกล้อได้ด้วยนะทุกคน อย่างจ๊าบ กระโดดได้ด้วย ยกล้อได้โดดได้นะอย่างเจ๋งนะทุกคน ถ้าปั่นแบบนี้ทุกวันนี้กล้ามแขนเราคงเป็นเดอะฮักนะทุกคน เราก็จับโปเกมอนได้อีกหนึ่งตัวนะตัวนี้เป็นโปเกมอนเริ่มต้นภาคแบ็คไวท์ แต่กว่าจะจับได้นี่ทุกคนดูโปเกบอลดิซื้อมาตอนแรกจาก60กว่านะตอนนี้เหลือ32โปเกบอลเราก็หายไปประมาณ30กว่าลูกนะเพื่อตัวนี้ตัวเดียว อันนี้คือเราไม่มีดวงเลยนะ ตอนจับโปเกมอนเราโดนตบล่วงไป 2-3 ตัวนะ มาเริ่มว่ายน้ำกันเลยนะทุกคน อันนี้ก็เป็นการเดินทางของดร.ออคิดนะ ผู้ที่ให้โปเกมอนเริ่มต้นกับซาโตชิ ที่ในปัจจุบันก็ได้เป็นแชมเปี้ยนโปเกมอนที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกไปแล้วนะ ทำไปทำมาดร.ออคิดนี่ก็เท่นะทุกคน ใส่ชุดกาวออกเดินทางอ่ะอย่างเฟี้ยวเลยนะ ส่วนใหญ่โปเกมอนในโซนนี้จะเป็นพวกโปเกมอนผีนะทุกคน อันนี้เป็นมาโนแว็กฟอร์มาโลล่านะ โอเคเสร็จแล้วนะ เฮ้ยมีไอ้นี่ด้วยมีฮิชุยด้วย ตัวนี้จะเป็นโซเลอัสนะ อ้าวจับได้ในลูกเดียวเลยนะทุกคนโซเลอัส อันนี้ผมก็ขอจับไปก่อนนะ แล้วค่อยเอามาปั้นที่หลัง ตอนนี้ก็ยังไม่ได้จัดปาร์ตี้จริงจังสักเท่าไหร่นะ โปเกมอนตัวนี้นี่มองแค่ปีกข้างหลังนี้เหมือนโปเกมอนในตำนานทันเดอร์เหมือนกันนะ เดี๋ยวเราต้องขึ้นไปชั้นบนสุดเพื่อไปโบ๊ะบะต่อสู้กันนะ ไปตบตีกัน ตรงนี้ได้เป็น Max Potion 1อัน หมอกหนามากเลยนะเนี่ยวันนี้ เรือเล็กคนงดออกจากฝั่งนะ ไม่งั้นมันจะมีฝนฟ้าคะนองตกปุงปักปุกปักเลย <laughs> เดินทางกันต่อนะทุกคน ขึ้นมาชั้นบนสุดแล้วตรงนี้ โดนท้าสู้มีตัวเดียว เมกาไปเลยนะ โอเคเรียบร้อย อันนี้คือท่าใหม่ล่าสุดที่เราเพิ่งได้มานะ เพิ่งเรียนมาเลยท่านี้ อันนี้โดน Shock Wave ล่วงไปทีเดียว ตรงนี้โดน2คนแน่ๆเลยมา 4ตัว เมกาไปเลย Shock Wave แล้วก็ใช้ท่าเดิมนะ combo ประจำของเรานะ Shock Wave กับเคาน์เตอร์ใบไม้นะ โอเค นุ่มๆนะ กลายร่างเลยเหรอเนี่ย กลายเป็นกอลีแล้วเนี่ย ร่างสุดท้ายแล้วทุกคน มาพร้อมกับกองแตก อุ้ย <laughs> กอลีตีกองแตก <laughs> อะไรเนี่ย อะไรมันจะเข้าขอกขนาดนี้ ต่อไปเราต้องเจอกับตัวบอสแล้ว แต่กอลีเรามีแค่ประเภทหญ้าประเภทเดียวนะ และซีรีส์นี้เราค่อนข้างมีทางเลือกเยอะนะ เพราะว่าโปเกมอนแต่ละตัวนี้คือแบบน่าใช้ทั้งนั้นเลยนะ ตรงนี้เรามาไม่ทันแล้วนะทุกคน เนื่องจากว่าโดนเอาไปแล้วทั้ง Red ทั้ง Blue นะ มันเป็นไอเทมที่ช่วยในการปลุกโปเกมอนในตำนานนะ 2 ไอเทมนี้ คุณตาเขาว่างั้นนะ แต่ก็มีความเสี่ยงนะครับ ถ้าเราเอาไปใช้ผิดประเภท หรือผิดสี มันก็เป็นการไปยั่วยุโปเกมอนให้โกรธได้นะ แถวนี้มีโปเกมอนอะไรน่าจับไหม เฮ้ยทุกคนโปเกมอนตัวนี้ผมเคยเล่นอยู่ค่อนข้างเก่งเลยนะ ดากอเพาเนี่ย เป็นโปเกมอนที่ท่าค่อนข้างดีเลย เดี๋ยวผมรอให้มันมาใกล้ๆเรานะ ไม่อยากเดินทะลุโปเกมอนพวกนี้ไป เป็นโปเกมอนผีมังกรนะ ค่อนข้างแบกทีมได้ด้วยตัวนี้อุ้ยมาแล้ว ตัวเนี้ยควรจับร่างสุดท้ายแข็งแกร่งมากทุกคน ท่าดีเยอะนะตัวนี้ มีท่าที่ผมชอบใช้อย่าง Sucker Punch ด้วย ท่าโปรดผมเลยนะ ท่า Sucker Punch เอาไว้ปิดเกมเร็วๆนะ ผมชอบท่าประมาณนั้น โอเคจับได้แล้วนะ เดี๋ยวเราก็ teleport ไปสถานที่สถานที่หนึ่งนะ ที่นี้มันก็จะต่อจากเนื้อเรื่องเมื่อกี้เลยนะทุกคน ต่อจากการที่มีคนมาเอาหินไปแล้ว เราก็ต้องตามไปนะ มาเริ่มต้นจากตรงนี้กัน ขอปั่นวีลแชร์ด้วย ปั่นกลางหิมะเลยนะ แต่ว่าเราใส่แขนยาวขายาวไม่เป็นหวัดหรอกนะ <laughs> ไม่เกี่ยวนะ โอเคทีเดียวร่วงนะตรงนี้ เรียบร้อยนะ2ตัว ใช้โปเกมอนหินทั้ง2ตัวเลยนะ แผ่นดินสั่นไหว รูเปิด เข้าไปเลยนะ อันนี้เป็นถ้ำแมกมาแต่ว่าเมื่อกี้เจอไอเทมนะ ได้มา1อัน Burn Heal ไอเทมนี้ก็น่าจะมีประโยชน์นะผมว่า เพราะว่าเราจะสู้กับพวกทีมแมกมานะ แมกมาส่วนใหญ่ก็ใช้เป็นโปเกมอนประเภทไฟนะ ไอเทมนี้ก็จะช่วยได้เวลาเราติดไฟ ดูจากโปเกมอนในนี้แล้วยังไม่มีตัวไหนที่ทำให้เราว้าวได้เลยนะ ว้าวหรืออยากจับได้เลย โดนท้าสู้คนแรกนะครับตั้งแต่เข้ามาในนี้ทีมแมกมา ทีเดียวจอดเลยนะ ไม่ขอสู้อีกรอบนะ ภาคนี้นี่มันสู้ได้ต่อเนื่องเรื่อยๆเลยนะ มันก็จะเป็นการช่วยเทรนเนอร์อย่างเรานะในการเก็บเวลหรือเก็บตังค์นะ โดนท้าสู้ตรงนี้ตัวเดียวเหมือนเดิม เป็นโปเกมอนไฟพิษนะตัวนี้ เก็บไปอีกคนนึงนะ ลงมาข้างล่าง อันนี้เราหลบไม่ทันนะทุกคน sorry ทำให้มันติดชาไปก่อนแล้วกันนะตรงนี้ เจอกับปูเชน่าแต่เรามึนนะโอเคมันร่วง โอเคตัวละที มี2ตัวอ้าวเคโรมัสึกลายร่างเลย ยังไม่ได้ออกมาชู่เลยนะกลายเป็นร่าง2แล้ว เดี๋ยวเราขอฮิวให้โปเกมอนเราหน่อยนะเมื่อกี้เราเสีย HP ไป โอเคไม่ต้องเต็มหลอดหรอกต่อให้ เอาเลือดแค่ 80% พอ <laughs> นี่เราต้องมารอมันเดินชนโปเกมอนเหรอเนี่ย คิดว่ามันจะเดินวาร์ปทะลุโปเกมอนไปได้เลยนะ โปเกมอนข้างทางนี่ก็เริ่มเลเวลสูงแล้วนะเลเวล30เลย ในนี้ไม่น่าจะมีอะไรนะครับนอกจากเป็นพวกไอเทมอะไรแบบนี้นะ ผมขอข้ามไปเลยแล้วกันตรงนี้ ผมไปตามเนื้อเรื่องเลยแล้วกันนะไอเทมคือไม่ค่อยสนใจแล้วกัน เราก็จะไปแบบรวดเร็วนะ โดนท้าสู้อีกคนหนึ่งมีตัวเดียว โอเค คุ้นๆนะตัวนี้เคนทารอสปะเนี่ยโอ้ชัดเจนทุกคนเป็นเคนทารอสประเภทปกติกับประเภทไฟนะเคนทารอสเคนทารอสตัวนี้จะเป็นของซีรีส์ใหม่นะ มันจะมี2แบบนะมีไฟปกติกับประเภทน้ำปกตินะ มี2สายตัวนี้ เคนทารอสนี่ก็แทบจะทุกตัวเลยนะจะมี skill Intimidate นะ เป็น skill ลดพลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามได้ โดนไป2ทีร่วงนะตัวนี้เติมเลือดกันอีกทีหนึ่ง มีไอเทมด้วยตรงนี้ นักเก็ต ฮิโนฮาชิ เดี๋ยวขอจับฮิโนฮาชินะทุกคน จับมาประดับนะ ตอนนี้คือเราไม่ได้จับมาใช้แล้วนะ จับมาประดับปาร์ตี้ <laughs> มันจะมีแบบความรู้สึกแตกต่างจากพวกโปเกมอนป่านะ พวกโปเกมอนที่แบบเริ่มต้นอะไรแบบเนี้ย มันน่าใช้มากกว่านะ มันเท่ด้วยแหละพวกโปเกมอนเริ่มต้นอะ เพิ่มแต่พลังป้องกันนะ โปเกมอนเราจะหมดแล้วอ่ะทุกคน เหลือ2ลูกสุดท้าย ลูกสุดท้ายเรียบร้อยนะทุกคน รันหนีเลย โปเกบอลหมดแล้วจับไม่ได้นะทุกคน เสียไปค่อนข้างเยอะด้วยเมื่อกี้ เสียเปล่าแบบไม่ได้เลย ดวงเราไม่มีจริงๆนะเนี่ย ถ้าซื้อรอบหน้าก็คงต้องซื้อแบบแพงๆไปเลยนะทุกคน เป็นไงล่ะ เน้นปริมาณไม่เน้นคุณภาพนะ เสียไปหลายลูกเลย อันนี้ฮิวเรียบร้อยนะทุกคน เฮ้ยมีตัวนี้ด้วยเหรอ ตัวนี้น่าจะชื่อว่าคาฟุนะ ถ้าจำไม่ผิด เป็นโปเกมอนซีรีส์ภาคใหม่นะ สามารถเลือกเล่นได้2สายด้วยตัวนี้ ก็กลายร่างโดยการใช้หินนะ หินมูลกับหินไฟนะตัวนี้ โอเค Shock Wave ทีเดียวร่วง ข้างหน้านี่มา2คน 2คนคนละตัว เราก็จะใช้ combo เดิมเหมือนเดิมนะ Shock Wave Mega เปลี่ยนตัวโจมตีนะ เมื่อกี้เราจะโจมตีอีกตัวหนึ่ง โอเค ลงไป1ตัว ลงไป2ตัว เฮ้ย คนนี้มันลองหัวหน้าแล้วนะ ทีเดียวจอดเลย เต่าไฟ ไม่ใช่เต่างอยนะ ใช้ protection 2 รอบนะ แต่ก็เรียบร้อย แต่ก่อนล่วงก็ฝากไฟไว้กับเรานะ ตัวสุดท้ายแล้วนะตรงนี้ โอเค ใช้ถึง4ตัวเลยนะเนี่ย ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะ Burn Heal Burn Heal ที่เราเจอมาหน้าถ้ำนะ ได้มาแก้ไฟตรงนี้ ผมว่าถ้ำเนี้ยเดี๋ยวผมต้องเข้ามาอีกรอบหนึ่ง เข้ามาเพื่อจับเจ้าคาฟูนะ มันเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างน่าใช้นะคาฟู แต่ตอนนี้เสียดายที่เราไม่มีโปเกบอลนะ เจอเจ้าแม็กกี้แล้ว เดี๋ยวเราสู้กันเลย มันใช้หินฟ้าในการปลุกกาดอนทุกคน ซึ่งหินเนี้ยมันจะทำให้โปเกมอนโกรธนะ แล้วก็หนีไป แต่ถ้ามันเอาหินไฟมา มันจะสามารถควบคุมกาดอนได้นะ มันจะสามารถสั่งกาดอนให้มาสู้กับเราได้ แต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นผลดีของเรานะ ไม่ต้องสู้กับโปเกมอนในตำนาน ไฟต้องเจอน้ำนะ โดนเราไปนะ แต่ว่าเลเวลมันต่ำอะเราโดนทีเดียวร่วงเลย เลเวลเราไม่ไหวนะ ตัวนี้เป็นไฟเมกาด้วย ทำให้มันหลับไปก่อนนะ โอเคไม่ตื่นนะร่วงไปเลย หลับยาวเลยนะ ไม่ตื่นก็หลับยาว Hypnosis ไป2รอบนะ ไม่ได้ผลนะกับโกแบป Shock Wave โอเค โดน2ทีร่วง HP เราจะหมดแล้วนะเนี่ย ตัวนี้ HP น้อยนะ Q Tag ไปเลย เรียบร้อยนะครับ จัดการแมกมาได้แล้ว เอ้า ให้หินเมกาด้วย เป็นหินเมกาของโปเกมอนเมกาตัวเมื่อกี้ที่มันใช้เลยนะ ให้เหมือน gym leader เลยนะเนี่ย gym leader ก็ชอบให้อะไรแบบนี้นะ หินเมกาของตัวที่มันใช้นะ ออกมากันเลยนะทุกคน พอออกมาข้างนอกแล้วผมก็ teleport มาที่นี่ต่อนะ อยู่กันก่อนตรงนี้ โอเคครับทุกคน part นี้ผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะ ไว้เราลุยกันใหม่ใน part หน้า part นี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ